ไอ้คลิปเสียงเนี่ยผมมีโอกาสได้ฟังจากรายการทางทีวีเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าเสียงของ บอสพอลเนี่ย
ครับ
เป็นเสียงจริงตัวจริง
เจ้าตัวยอมรับว่าเสียงเขาจริง
นะครับ ใช่ครับก็คงมีปัญหาคู่สนทนานั่นแหละ
ครับ ครับ
ซึ่งแสดงตัวว่าน่าจะเป็นนักการเมือง ที่มีบทบาทอยู่ในพรรคการเมืองใหญ่พรรคหนึ่ง แล้วก็
ใช่
หลายคน พูดกัน นอกระบบว่ารู้ชื่อรู้นามสกุล แต่ว่า จริงๆคือใคร
อยู่ไม่ได้
ครับเพราะว่า
เอาเป็นว่าเข้าใจอย่างนี้อาจารย์เข้าใจว่าเป็นนักการเมืองแต่ไม่ได้เป็นสส แต่มีบทบาทในทางการเมืองในพรรคการเมืองพรรคหนึ่งอาจารย์ครับ
ใช่ครับทีนี้มันก็เลยยุ่งเลยพอแกไม่ได้เป็นสส
เออดี
จะไปเรียกว่าจะไปเอาผิดแกฐานอะไรสมมุติจับตัวได้นะฮะ
ครับครับ
แล้วว่าผิดฐานอะไรแกจะเรียกรับสินบนถ้าแกเรียกรับสินบนถ้าแกเป็นสสนะ
ครับ
แกเจอมาตรา149นี่โทษถึงประหารชีวิตเลยนะ
ถ้าเป็นสสโทษประหารชีวิตเหรออาจารย์รู้สึก
ใช่ครับใช่ครับเขาแก้ไขโทษเนี่ยเมื่อปี
ครับ
2560
ครับ
เนี่ย เหมือนเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ไม่ใช่สมาชิก สภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาสมาชิกสภาท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
ก็โทษอัตราเดียวกันแต่อยู่คนละมาตรา
ครับ
เจ้าหน้าที่ประจำเนี่ย ประมวลกฎหมายอาญามาตรา148ก็โทษยัน ประหารชีวิตได้เลย
ครับ
แล้วก็พวกสสสวสมาชิก สภาท้องถิ่นก็จะเจอ149แต่ที่เมื่อพอ
อืม
ข้อมูลบอกว่าแกไม่ใช่ สมาชิก
ไม่ใช่นักการเมืองอ่ะ ไม่ใช่สสดีกว่าไม่ใช่สสไม่ใช่สวอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่ในสภาแล้วเนี่ย
ใช่ครับแต่แกเป็น อยู่ในพรรคการเมืองแกวนเวียนอยู่ในแวดวงการเมืองมานาน
อ่า ใช่ใช่
นะฮะ
ใช่ครับ
อย่างเนี้ย แกจะโดน สมมติว่า ได้ตัวจริงนะแกจะโดนแค่มาตรา143ครับ
ครับ ครับ
ผู้ใดคือนายหน้ามาใช้อ่ะ เรียกรับยอมจะรับผลประโยชน์ในการที่จะไปจูงใจให้
ครับ
สมาชิกสภานิติบัญญัติหรือสมาชิกสภาจังหวัด สภาเทศบาลอะไรเนี่ยโดยวิธี ทุจริตผิดกฎหมาย โดยอิทธิพลของตนให้กระทำการไม่กระทำการในหน้าที่เป็นคุณเป็นโทษแก่บุคคลใด นี่แกจะเจอ143โทษจำคุกไม่เกิน5ปีเท่านั้นครับ
อืมอันนี้คือกฎหมายอะไรครับที่อาจารย์กำลังพูดถึงครับอาจารย์
ครับผมเนี่ยครับ
อันนี้ คือกฎหมายไหนฮะอาจารย์ครับ
ประมวลกฎหมายอาญาครับ
ตรงกฎหมายอาญาเลยอืม
มาตรา 143 นี่ปรับโทษขึ้นมาแล้วนะในปี
ครับ
2560 นะก็แค่
ครับ
5 ปี
ครับ
แล้วก็ตัวผู้ที่ไป เสนอว่า ขอให้หรือรับว่าจะให้เดือนละแสน ให้ช่วยหน่อยอะไรอย่างเนี้ย แกอาจจะเจอ 144
คือ
ผู้ให้เสนอให้ขอให้รับว่าจะให้ทรัพย์สินแก่สมาชิก
ครับ
สภาผู้แทนสมาชิกสภาท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
อย่างนี้ก็โทษจำคุกไม่เกิน5 ปีเท่านั้นครับ
อืมนี่คือโทษสูงสุดแล้วใช่ไหมอาจารย์
เนี่ยแต่ว่า เวลาเนี้ยเอาตามเท่าที่ข้อมูลที่ได้จากคลิปเสียง
ครับ
สมมุติเราได้ตัวสองคนเนี่ย แล้วแต่ว่าไอ้ <laughs> ข้อหาฐาน ให้ขอให้รับว่าจะให้เสนอให้ไอ้เดือนละแสนแล้วเขาต่อรองว่าขออีก30 ล้านด้วยนะฮะ
ครับ
มันผิดแค่143 144ทั้งสองคนก็โดนโทษเท่ากัน
อืม
จำคุกอย่างสูงไม่เกิน5
ครับ
ปีปรับไม่เกิน100,000หรือทั้งจำทั้งปรับ
ทั้งผู้ให้และผู้เสนอว่าให้โทษเท่ากัน
ใช่ครับ
อืมครับ
ก็ แต่ว่ามันคนละฐานความผิดไง
ครับ
คน แต่ทีนี้ถ้าเป็น เจ้าหน้าที่ของรัฐหรือเป็นสส สวสมาชิกท้องถิ่นเนี่ย โทษถึงไปถึงประหารเลยครับ
ครับ
โอ้โหมันต่างกันเยอะเลยนะ
อันนี้มาตราไหนอาจารย์อะไอ้เรื่องถ้าเป็นเจ้าที่ของรัฐเนี่ย
ครับ
กฎหมายอาญามาตราไหนครับอาจารย์ครับ
148 148ครับ
148
ประมวลกฎหมายอาญา148จะบอกนี้ครับ
148
ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน ใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบข่มขืนใจหรือจูงใจเพื่อให้บุคคลมอบให้หรือหามาให้ซึ่งทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่ตนเองหรือผู้อื่น
ครับ
ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่5 ปีถึง20 ปี
5 ปีอืม
หรือตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตเลยครับ
ครับ
อันนี้เจ้าหน้าที่แต่ถ้าเป็นสสสวเขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐครับ เขาเป็น ใครๆล่ะผู้ใช้อำนาจทางการเมืองเขาต้องเพิ่มมาตรา149เข้ามาแต่อัตราโทษเท่ากัน
ครับ
แต่คนให้สินบนเนี่ย เจอ144ผิดเหมือนกันแต่อัตราโทษจำคุกไม่เกิน5 ปี
ครับ
ครับผม